ว้าวดูสิ ว้ายปลาไงลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาให้กบมั่ง
ตรงไหนวะ
นี่หนูกบตัวนู้นน่ะ ให้มันทีละเม็ดสองเม็ดนะ โยนไปได้ไหม โยนให้โดนสิ โอ้ยกบ กระโดดละ
เอาพี่ร้อน
ไม่เอาก็ได้ มันหิวนั่นน่ะ
มันไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวมันก็กิน โอ้นี่ทุกคน
โอ้โห ตกตรงไหนมีบ้างหายเธอ
ปลาเยอะมาก มาแล้ว
ที่หนูเจอตกตัวนึง
ไม่มีแล้วเนี่ยให้ปลาเนี่ย ให้อาหารปลาเนี่ยยืนมา
แต่หนูตัวตีหนู
ยืนอยู่ตรงนี้เอามือเอาใส่มือถือเอา มือล้วงเอา
แต่ว่าตีหนูเจอตกนึงนะ เล็กมากเลย
เหรอ
ใช่ ยายต้องลองมาดูเลย
อย่าตก
ตรงเนี้ย
เห็นแล้ว
ตกอีกตัวนึงหาย
นู่นน่ะอยู่ในโขในหลุมนู่นเห็นไหม นู่นน่ะ เห็นไหม
ตรงนั้นก็มี
เอาเร็วๆดูปลาดูปลา ว้าว ปลาเยอะมาก
ว้าว ว้า
ปลาเยอะมากเลยดูสิ
ว ตอนนี้ปลาวา
ทุกคนโอ้ยดูสิ
ปลาแล้ว
ดู
เฮ้ยดอก
เห็นไหมโอ้ยกบตัวนั้นไปแล้วพี่โพ ดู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 ไปแล้ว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 ดูสิ ว้าวว้าวว้าวไปแล้วดูสินู่น นู่นเห็นไหมนู่น
ตกตรงนี้มีเยอะมาก เฮ้ย ตบ
ตบเยอะมากเลยเห็นไหม
ตรงนี้ไม่ต้องเอาตกไปอ่ะ
เขาให้ปลาตรงนู้นสิลูก
เฮ้ยตบมันไปไม่เจ๊
นี่ปล่อยมันมีเยอะแยะแล้วนี่ไง
ไหน
อาหารมันเยอะแยะให้ปลานู่น
โอ้โห ตบก็มีด้วย
เห็นไหม เสี่ยโพให้อาหารปลาคร
อะไรก็มีหมดเลั
บ
ย
เสี่ยโพให้
ตรงนั้นมีสองตัวแล้ว ตรงนี้ยังไม่ไปเลย
ใช่ไหม
ตรงนี้ยังไม่ไปเลย
ตรงนี้ยังไม่ไปเลย
แต่ตรงนี้หนูเจอตอนยาย
ใช่ไหม
เหยียบมาแล้วเลย
ดูเยอะแยะเลยเห็นไหม พอแล้วตรงนี้อย่าให้มันอาหารมันเยอะแล้วปลาเข้ามากินหมดแล้วเนี่ยตรงนี้มันไม่มีเนี่ย ตรงนั้นนะโยนไปสิ นั่นเห็นไหมโยนไปสิ เห็นไหม
แล้วปลาจะตายได้ไหม แล้วปลาจะตายได้ไหม
เนี่ยเยอะแยะเลย โอ้ยปลาเยอะแยะปลามันปลาเยอะมากไหมพี่โพ โอ้นั่นนั่น นั่น โห นั่นนี่คือวัดป่าศิวิไลนะคะเวียงชัยนะคะ เสี่ยโพมาให้อาหารปลานะคะวันนี้ สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เอ้าทำไมไม่ตอบสนุกไหมครับ
สนุก เอา
เอาไปแล้วไปนู่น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 ไปอยู่นู่นหมดแล้ว นี่อยู่นี่ก็ตัวนึงไง เห็นปะ
ไหนไหน
เนี่ยนะพูดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยนั่นอะไร
ให้อาหารปลาตรงนี้ก็ได้นี่ให้มันไป
ตรงนี้ยังไม่มี
ตรงนี้ยังไม่ได้กินเลย
แล้วเทเลยไหม
เอาเทเลยเทแล้วก็กลับละ หนูปลาเข้ามากินแล้ว
เรายังไม่ได้
ตอนนั้นไม่ยอมลงมาเลยใช่ไหม
มันเราทิ้งตรงนี้ ไม่มีทิ้ง
เออเธอ
เฮ้ยไป
<laughs> ไป ให้อาหารปลาแล้วก็จะขึ้นไปแล้วนะคะเสี่ยโพ อะไร มีเหรอ
ตกใจ
เหรอ อาหารหน้ามายิ้มก่อน สนุกไหมครับเอาบ๊ายบายด้วย เอาบ๊ายบายก่อน
เอา
อะไร
โน่
โนอยู่นั่นไง
ตกตัวไหนเนี่ย
ก็อยู่นั่นแหละนั่นแหละ
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ครับบ๊ายบายกัน
พรุ่งนี้ค่อยเจอตบใหม่ด้วย
ครับบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้มาใหม่ครับ
บ๊ายบายตบด้วย
หันหน้ามายิ้มบ๊ายบายโอเค บ๊ายบายโตบ ไปเดิน
ตบอะไรต่อไป
ไปเดิน
เก็บตบได้ไหม
ไม่ได้ ไปกลับแล้วนะครับบอกก่อน เดี๋ยวมาใหม่คร
บ๊ายับายตบด้วย
บ ครับบ๊ายบายตบด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าด้วย
บาย